สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง 7 HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการจ้อข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิด ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสี รายการสนามข่าวกีฬา และรายการเงินทองของจริงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครดังที่คิดถึง เสนอละครชุดไฟรักเกมร้อน ต่อด้วยห้องข่าวภาคเที่ยงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมห้องข่าวภาคเที่ยง จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ต่อด้วยรายการเที่ยงบันเทิงสด และเจ็ดสีช่วยชาวบ้านค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดเผาขน จบแล้วชมข่าวเย็นประเด็นร้อน ต่อด้วยรายการถกไม่เถียงค่ะ เทศกาลปีใหม่นี้ส่งความสุขและความห่วงใย มอบของขวัญที่ไม่ใช่เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่งจากสสสนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับมิกทองระยาและพิงพลอยประภาวดี ในละครชุดใหม่เรื่องแผนรักฉบับร้าย ต่อด้วยละครชุดพริกกับเกลือค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการดวลเพลงดังพลังอาชีพ จบแล้วชมรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดภูเขาเงาพยัคฆ์เสนอให้ชมเป็นตอนจบ ต่อด้วยละครชุดสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดสาวน้อยร้อยไมล์ต่อด้วยข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดบ้านไร่สายสมรต่อด้วยรายการไทยรักสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการติดลมบน จบแล้วชมรายการวันลุมพินีฮีโร่สต่อด้วยรายการสเก็ตข่าว Special ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ต่อด้วยรายการชุมทางฮอตโชว์ค่ะ